อำนาจไม่ใช่ใบเบิกทางให้บีบคั้นใคร โปรดจำไว้ว่าลูกน้องก็คือคนไม่ใช่ขี้ข้า ในโลกของการทำงาน ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าของบริษัท ผู้จัดการ หรือมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน เราก็ไม่มีสิทธิ์บีบคั้น หรือควบคุมชีวิตใครจนเขาหายใจไม่ออก ใช่ คุณอาจเป็นผู้จ่ายเงินเดือน คุณอาจเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจสร้างบริษัทนี้มาด้วยสองมือของคุณเอง แต่จงอย่าลืมว่า คนที่ยืนอยู่ข้างล่าง ก็มีชีวิตที่เขาต้องรับผิดชอบ เขาทำงานไม่ใช่เพื่อรับใช้คุณ แต่เพื่อดูแลลูก ดูแลพ่อแม่ ดูแลชีวิตตัวเองให้รอดในโลกที่เหนื่อยไม่แพ้กัน แค่มีอำนาจไม่ได้แปลว่ามีสิทธิ์ครอบครอง อย่าคิดว่าแค่ให้เงินเดือนจะควบคุมเวลา ชีวิตหรืออารมณ์ของใครได้ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อถูกดุทั้งวัน หรือใช้งานทั้งวัน ไม่มีใครอยากทำงานอย่างหวาดกลัว ไม่มีใครควรถูกกดไว้ แค่เพราะคุณมีตำแหน่งที่สูงกว่า คนทำงานทุกคนก็ล้วนมีเป้าหมาย มีครอบครัว มีชีวิต และไม่มีใครอยากอยู่ที่ไหนไปตลอด ถ้าต้องอยู่แบบรู้สึกไร้ค่า ถ้าอยากให้คนอยู่กับคุณนานๆ อย่าคิดว่าเขาเป็นลูกน้อง แต่ให้คิดว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ต้องลดศักดิ์ของตัวเองลง แต่ขอให้ลดอีโก้ลงสักนิด ไม่ต้องหย่อนความคาดหวัง แต่ขอให้ยกใจขึ้นสูง พอที่จะเห็นว่าอีกฝ่ายก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ใครที่ทำงานให้คุณวันนี้ เขาอาจกลายเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวที่มีลูก มีศักดิ์ศรีแห่งอนาคต และเขาจะจดจำคุณตลอดไป ว่าคุณเป็นนายที่กดเขา หรือเป็นผู้นำที่เคียงข้างเขา ผู้นำแท้ไม่ใช่คนที่เสียงดังกว่า แต่คือคนที่ทำให้ลูกทีมรู้สึกอยากอยู่โดยไม่ต้องบังคับ ให้พื้นที่ ให้ความเข้าใจ ให้คำชมบ้างในวันที่เขาท้อ ให้เกียรติแม้เขาจะเป็นแค่พนักงานระดับล่าง เพราะการให้แบบนี้จะกลับมาหาคุณในรูปแบบของความภักดี เงินเดือนซื้อแรงได้ แต่น้ำใจเท่านั้นที่ซื้อใจได้ จงอย่าทำให้ตำแหน่งกลายเป็นเครื่องมือกดหัวใคร แต่จงใช้มันเป็นสะพานที่ทำให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ไม่มีคนคนหนึ่งที่เดินนำแล้วทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลังอย่างไร้หัวใจ